สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเมื่อเร็วๆนี้นะคะ ชุมชนผู้ที่เป็นโรคกระดูกและอาการปวดข้อ ได้พูดถึงยาเม็ดฟูโบคาค่ะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่รับการแนะนำโดยผู้เชี่ยวชาญชั้นนำในประเทศและต่างประเทศ ผู้ป่วยหลายพันคนนะคะ มีโรคข้อเข่าเสื่อม ได้รับความไว้วางใจค่ะ และได้รับผลอย่างดีมาก เขาได้รับระบบกระดูกนะคะ และข้อที่แข็งแรงและยืดหยุ่น ไม่ทรมานเพราะอาการปวดกระดูกและข้ออีกต่อไปค่ะ แล้วเคลื่อนไหวได้อย่างสะดวกสบายนะคะ รวดเร็วมากยิ่งขึ้นด้วย ตอนนี้นะคะ ฉันอยู่ที่ร้านขายยาค่ะ ฉันจะเข้าไปข้างในนะคะ เพื่อพบกับลูกค้า2-3คน ที่กำลังเลือกซื้อกับยาเม็ดฟูโบคาค่ะ และจะถามเหตุผลว่าทำไมถึงเลือกซื้อผลิตภัณฑ์นี้ และรับฟังถึงประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมของผลิตภัณฑ์นี้ ซึ่งช่วยเหลือผู้ป่วยนะคะ ช่วยเปลี่ยนชีวิตเขาได้อย่างไรค่ะ
อ๋อลุงชื่อไพรัตน์ครับตอนนี้ก็อายุ65ปีแล้วครับแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวคาตัวเนี้ยมาเป็นเวลา3เดือนแล้ว
อ๋อ 3 เดือนแล้ว
ได้ผลดีมากครับจนใช้จนบางครั้งใช้หมดก็ต้องมาซื้อเพิ่มอย่างวันนี้ที่มาซื้อเพิ่มอ่ะก็ซื้อให้ภรรยาด้วยครับเพราะว่าภรรยาก็อายุเยอะแล้วแล้วก็มีปัญหาเรื่องข้อเข่าเหมือนกัน
โอ้ อ๋อ ตอนนี้ข้อและกระดูกของคุณลุงดีขึ้นมากแล้วชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
ครับพอดื่มโบคาขวดแรกหมดนะครับก็เริ่มเห็นผลเลยครับว่าเรารู้สึกว่าเราสามารถเดินได้ไกลขึ้นแล้วก็ไม่ต้องออกแรงเยอะแต่พอดื่มโบคาอันนี้นะครับขวดที่2อันเนี้ยเห็นผลชัดเจนเลยครับว่าโอ้โหสุขภาพจิตเราก็ดีสุขภาพเข่าเราก็ดี
โอ้ ค่ะ ค่ะ
สามารถไหลลื่นขึ้นบันไดลงบันไดได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่มีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บด้วยครับ
อืม โอ้ยดีมากเลยค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะตอนนี้คุณลุงมีสุขภาพที่ดีมีสุขภาพจิตที่แจ่มใสยังไงแนะนำให้คุณลุงเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์โบคาของเราไปเรื่อยๆเลยเพื่อข้อต่อของคุณลุงจะได้ไม่เสื่อมด้วยอย่างนี้ขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะทีนี้อยากจะให้เล่าถึงผลิตภัณฑ์โบคาของเราค่ะว่าใช้ได้นานแค่ไหนถึงจะเห็นผลชัดเจนคะ
อื ม
อุ๊ยรู้สึกประหลาดใจมากเลยค่ะไม่คิดว่าผลิตภัณฑ์โบคาเนี้ยมันจะเห็นผลเร็วแล้วก็ดีขนาดนี้
ค่ะ
คือตอนที่ใช้ขวดแรกก็เห็นผลแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วเนี่ยใช้มากว่า2เดือนแล้ว
อืม
คือจะหมุนซ้ายหมุนขวามองบนมองล่างจะเอื้อมหยิบของสูงๆหรือว่าจะก้มแบบถูพื้นอะไรพวกเนี้ย
<laughs> ค่ะ
ก็คือแบบสบายขึ้นมากเลย
โอ
จะหมุนตัวแบบแต่ก่อนเวลานอนเนี่ยมันต้องนอนท่าเดิมๆใช่ไหม
้ อืม
แต่ตอนนี้นะจะหมุนตัวเปลี่ยนอิริยาบถจะนอนท่าไหนอะไรก็สบายขึ้นมากเลย
ค่ะ สบายขึ้นมากๆเลยเนาะ
ใช่
ทีนี้พอเรารู้สึกดีขนาดนี้แล้วค่ะมีอะไรจะแนะนำให้กับผู้ใช้มาใช้ผลิตภัณฑ์ของเราบ้างคนที่เขามีโรคเป็นปัญหาเกี่ยวกับข้อกระดูกอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อต้องบอกเลยว่าคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับว่าข้อต่อกระดูกเนี่ยนะคะผลิตภัณฑ์โบคาเนี่ยดีมากๆเลย
ค่ะ อืม
ถ้าปวดนะคะก็ใช้แค่วันละ2เม็ดค่ะ
2 เม็ด
ใช่แล้วเนี่ยจากที่แบบเคยเจ็บปวดมา10กว่าปีนะ
ค่ะ
ตอนนี้ชีวิตแบบมีความสุขสุขภาพดีมากๆจะทำอะไรก็มีอิสระที่สุด
แฮปปีมาก <laughs> ดีใจด้วยมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการร่วมให้สัมภาษณ์วันนี้นะคะขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วอย่างนี้อยากจะทราบว่ารู้จักผลิตภัณฑ์โบคาของเราได้ยังไงมีคนแนะนำหรือเปล่าคะ
ก็หาข้อมูลนะคะทางออนไลน์แล้วก็พบว่าตัวนี้เนี่ยมีสารสกัดมากมายเลยนะคะจากพืชจากคอลลาเจนนะคะแล้วก็ยังมีสารสกัดจากเอนไซม์
อืม
exotic ด้วยนะคะที่จะ
ค่ะ
ช่วยในเรื่องของการบำรุงกระดูกได้ดีมากๆเลยค่ะ
โหแล้วอย่างเงี้ยคุณแม่ใช้โบคาของเรานานไหมคะกว่ามันจะเห็นผลที่ชัดเจน
ก็ประมาณ3เดือนค่ะทานวันละ2 เม็ดก็จะเห็นผลช่วงประมาณ2อาทิตย์แรกนะคะ
อืม ค่ะ
เวลาขยับตัวขยับร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าทำอะไรได้เยอะขึ้นเวลาที่ไปทำกิจกรรมครอบครัวนะคะก็สบายกันมากๆเลยเพราะว่าไม่ต้องมาคอยเป็นห่วงคุณแม่ในเรื่องของการปวดกระดูกปวดข้อด้วยค่ะ
อืม ค่ะ โอ้โฮดีมากๆเลยค่ะหลังจากที่คุณแม่ใช้แล้วมีอาการดีขึ้นเนี่ยบรรยากาศในครอบครัวดีขึ้นด้วยไหมคะ
ค่ะตั้งแต่เริ่มใช้นะคะบอกได้เลยว่าบรรยากาศในครอบครัวก็คือดีขึ้นมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
เวลาไปทำกิจกรรมนะคะก็ไม่ต้องคอยเป็นห่วงแล้วค่ะตอนแรกนะคะครอบครัวก็กังวลมากๆแต่พอใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะก็คือไม่ต้องกังวลเลยค่ะเรื่องปวดข้อปวดกระดูกนะคะก็คือหายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะเวลามีลูกมีหลานนะคะคุณแม่ก็สามารถอุ้มได้สบายเลยค่ะ
อืม ค่ะ โอ้โฮยินดีด้วยมากๆเลยนะคะยังไงก็แนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์โบคาของเรากันทั้งครอบครัวเลยจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็มีรอยยิ้มไปด้วยกันนะคะวันนี้ขอขอบคุณมากเลยนะคะที่มาร่วมให้สัมภาษณ์กับทางเราและนี่นะคะเป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะผลิตภัณฑ์โบคาของเราทั้ง3ท่านเดี๋ยวเราไปฟังทางด้านของเภสัชกรหญิงกันบ้างดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ลองซื้อไปใช้นะคะ อันนี้ดีมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์สักนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ
พอดีเห็นว่าลูกค้าในร้านเนี่ยวันนี้เยอะมากเลยมีลูกค้าที่สนใจผลิตภัณฑ์โบคาของเราเนี่ยหลายท่านไหมคะวันนี้
อืม ลูกค้าที่มาซื้อผลิตภัณฑ์ของเรานะคะล้วนแต่ถามถึงยาของเม็ดฟู่ Boca ค่ะ เพราะว่าลูกค้าที่ซื้อไปใช้อะค่ะ 80 กว่า 80% น่ะค่ะกลับมาซื้อซ้ำเพราะว่าใช้ดีอะค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้อยากรู้ถึงผลตอบรับหรือว่า feedback จากทางลูกค้าบ้างคะว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ลูกค้าให้ความเห็นเกี่ยวกับโบคาไปได้ดีนะคะ เพราะว่าพอไปใช้แล้วลดความเจ็บปวดได้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็ใช้รักษา
อืม
ระยะสั้นๆไม่นานน่ะค่ะ
ค่ะ
ปกติลูกค้าต้อง มีคนพามาช่วยซื้อแต่พอ
อืม
ใช้ไปได้สัก4กล่องอะค่ะ
ค่ะ
ก็จะมาซื้อได้เองโดยไม่ต้องมีใครช่วยพามาช่วยเลยค่ะ
โอ้คือสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ
นี่คือเหมาะสมมากๆที่จะเป็นผลิตภัณฑ์อันดับหนึ่งในเรื่องของข้อแล้วก็กระดูกเนาะยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาร่วมให้สัมภาษณ์กับเราขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
และนั่นนะคะเป็นประสบการณ์เชิงบวกอย่างยิ่งเลยนะคะของลูกค้าที่เคยใช้กระดูกยาเม็ดฟูโบคานะคะจากความคิดเห็นของลูกค้าเนี่ยมีประสบการณ์แล้วก็จะเห็นว่าผลิตภัณฑ์โบคาของเรานะคะได้ช่วยเหลือผู้ป่วยค่ะโรคกระดูกแล้วก็ข้อมาอย่างมากมายเลยทั้งช่วยให้ผู้ป่วยเนี่ยลดอาการปวดกระดูกค่ะไขข้อและยังช่วยป้องกันกระดูกป้องกันการเสื่อมของกระดูกได้ด้วยนะคะแล้วก็การทำงานความเสื่อมถอยนั่นเองค่ะขณะนี้นะคะโบคากำลังมีโปรโมชั่นค่ะลดราคานะคะซื้อ3แถม1ซื้อ5แถม2นะคะสั่งด่วนตอนนี้วันนี้เลยรับข้อเสนอสุดพิเศษจากทางโบคาค่ะ